โอ้ป่วยนี่คนฟ้อง
มันนั่งจังโมง
บ่ายสองค่ะ
แม่นี่
บ่ายสองขึ้นเวทีลูก
ใส่สูทเป็นสูทได้บ่
แต่ช่วงไม่พอมึง
สูทบ่ที่ร้านใส่ไปไล่สดสีน้ำตาล
ก็ให้มันดูดีอ่ะยานดำเบอร์
แอนดำ
คนงามลำเพลินยาน
นะ โอ้ยเบิ่งตาแต่ละคนแม่งคือยังบ่ได้นอนนี่
มันมาแล้วแขกไม่ได้รับเชิญ นั่นมันมาแล้ว
หัดนอนแหน่ยามนั่นยามนอนก็นอนแหน่เวลานอนก็นอนบ้าง
มีเวีย ก
มันมีเวีย
ขอเงินพันหนึ่งวางสิขอเงินพันหนึ่งวางสิ
โอ้ย ไปไปไปเอามา
เอาคือว่าทำทาขวาพ่อของเงินพันหนึ่งวางสี่บ่หันนี่แม่
ได้บ่ท่านได้บ่
มันมืดนะแป๊บผมเลยขอโทษ
ได้บ่
ถ่ายส่องไฟผมเนี่ยผมขอถ่ายรูปให้แน่
นี่เดี๋ยวมีไฟ
มันเด็กไฟมีอยู่
ฮะ
นี่เดี๋ยวมีไฟจากอามาเดียวนี่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเลยค่ะ
ถ่ายรูปผมได้ นี่ครับ
one two one two
งานกับเว้นแล้วก็กลับมาเอ่องานอยู่จังหารแล้วกลับมาพ้นห้อง งานกับเว้นพ่อ
แม่ งานอยู่บนท้องแล้วมาจาก
บาดพญาเอกไปบูแมงเมามาจากทางไหน
อุ้ยมันมีหม่องนึงแมงเมาเต็มเลยโอ้ยมันฝนตกไปเลยแม่แมงเมา เดี๋ยวเลี้ยงมาถือก
ยังให้ซอยบ่
เอาไว้ก่อน
มันฟาดน้ำกับ
บอกว่าให้ออกรถบัสมินิ
เอายี่สิบแปดที่นั่งก่อน
โอ้รถบัสมินิแม่ของโตโยต้าแม่ถอดเบาะหลังออกเลย <laughs> นอนเลยบัดนี้ไม่หน่อย
เออบ่ก็สิบ่ได้นอนข่อยเก็บห้องอัน
ตุ๊กตาได้
อามาเดียว
ว่ารถสิบล้อหนึ่งมันบ่ปาดวันนี้ไปนอนไหนเหรอคะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกค่ะ
คันบอกคนกะนั่ไปหาอุ๋งอิงหอดโรงแรมกับบ่ได้นอนตัว
หยุดค่ะ
แล้วแต่
หยุดค่ะ คุณมะเดี่ยว หยุดค่ะ
ความปลอดภัยศิลปินเขาไม่บอกว่านอนไหน คุณเป็นผู้จัดการยังไงนี่
เออ นาน
คือจังหลากกูไปตบนี่แหละ
คุณมะเดี่ยว
บ่แม่นตบซื่อๆแบบอยู่กลางสี่แยก
คือจังหลาก
เออ
พร้อม
มาสามแยกบอสามแยกบอ
แบบตบอยู่กลางไฟแดงแบบสี่แยกอ่ะ
เออ
รอบจัดจังนะพวกแก
แขวคมตัว
อย่าเด้ออย่าสูงก็สอง
อย่ามาเล่นน้ำเด้
อย่าเหล็กก็สองคนอยู่เด้
เออ
เหลามาอย่างดี
ระเบียบมื้อนี้ระเบียบเรียนอยู่รอด
นะ
ว้าย
ไปบ่เฮา
หาแต่พวกได้เจ้านี่
ไอ้ไอ้ถ้าอยู่ศรีสะเกษดูสิไปอยู่
หน้าเหลืองบ่ทันเสาอยู่แต่มือนั่นน่ะ
ไป
เมื่อยแห้ง
บนสอดแจ้งตีหลับร้องเตยล้าเบิ้ง
สอดแจ้ง ใส่ล้ามือหนึงบ่ไหวเลย
ไม่ไม่ซื้อ
ทุกคน
หนึ่งสองสามมันจะอยู่เสข้างนอก
อย่าไปต้อง
อ๋อถามถ้าเป็นวันสองสาม
เพราะว่าหยังตรวจได้นั่น
เชิญเลยครับ คุณแม่ เดี๋ยวจะปิดประตูให้
อามะเดี่ยวมาแกล้ง
เราแนะนำ
นะคะนะคะ
บ๊ายบาย
อามะเดี่ยวมันบ่มีแค่นั้นเด้มันมีอันนี้พร้อมอามะเดี่ยวมันมีอันนี้พร้อมเด้
เออ
อ๋อขนม
เด็กรถเด็กรถปิดประตูค่ะปิดประตูค่ะ
อ่า บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยจ้า ไปแล้วครับ สาววันนี้ เอ้าบอสโจดิไปแล้ว ไปส่งลูกสาวแล้วเขาก็สิไปกันตัวบ้านนี้เอา
ให้ยังอ่ะ
คือให้เนี้ยพอเทิงผ่อนแปดนาทีอยู่
อ้าว
เออว่าไปตัว ถามเขาถามเข้าพี่น้องตัวมืออื่นเขาเด่นอยู่เสยยำเวียนบอกคนแน่
อ้าวพี่น้องครับ จักเร็วติเดี๋ยวเปิดให้เบิ้งพี่น้องครับ
สารเจ้าพ่อกุดปอง
กุดเป่งว่าแม่นเตี่ย
โอกุดเปียง
ศาลเจ้าพ่อกุดเป่งครับอำเภอหยังพี่เดียว
อำเภอพุนท่อง จังหวัดร้อยเอ
อำเภอพลทองจังหวัด็ร้อยเอ็ดครับ
ด
นั่นคืองานแรกครับพี่น้องครับ
รับเชิญ
รับเชิญพ่อโจอุ๋งอิงแล้วทีมอาจารย์นักดนตรีครับ
ของสาวน้อยเพียนแพงเต็มวงครับ
แมนครับสุดยอด
เดินไปสั่งความมนความเสียนให้พี่น้อง
ก็ดีเด้ เพราะว่าเป็นอาจารย์นักดนตรีที่มาจากเข้าเองแล้วที่นี่
แมนแมนแมน
การเล่นหรือว่าการโยนสคริปต์อ่า มันก็สิเฮ็ดให้ไหลเรือ
ไปก่อนมาหาน้องรัก
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ
เสียบี้
ที่มาหาครับผมอันนั้นพอนนท์นะครับ ถ้าไปไกลๆตัวใหญ่ก็สิเป็นพอนนท์พอนนท์
มีบ่ของผมมีบ่
โอ้ยอย่าไปจะ
มาคนละทางบ่
ป้า
เออ
ป้าตรงเนี้ยเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
เออ
มาเป็นติดเทียบล่าไหม
ค่ะ
โอ
ไป้พ่อกันพ่อกัน
ย เอานี่รถผู้ใดก็ทะเบียนถ่ายเดียวกันกับหลามยิง
คนหลายบ่มื้อนี้
โอ้ยหลายหลายครับพี่น้อง
ก็อย่างนี้แหละครับว่าบ่เป็นตาลายจังแม่นเด้เฮาขี่เข้ามาคือเป็นมิดๆซั่นเด้
มาหอดจังได
คนหลายบักคักเลยล่ะหลายแล้ว
แม่นบ่
พี่น้อง
ก็มวน
เออ
ไหลเข้ามาไหมผมไปถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งน่ะ
โอ้ย สมพอเขาเจ้ามาคุ้มจ้างเอาวันที่30ก็แล้วแหม
แม่น
อืม
โอ้ย ผมมาเป็นเขาเจ้ามันยกมาเบิดหมู่บ้านแล้ว
ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นจิโอ้ยเพิ่นมักแห้งเนาะคือเอาได้ได้พ่อใหญ่หนึงแล้วว่า
อบต
เอาเลยจ้างเลย ผมจกให้ก่อนเลยแสนหนึ่งไหมโอ้ยคนเดียวแล้วอ่ะ
อีหลี
อีหลีได้บอด
บ่
น้องบอก
แม่นแล้วว่าเลยผมจกให้ก่อนเลยแสนหนึ่งนี่จ้างเลยยังไงก็จ้างจ้างจ้างเลยว่าซั่น
โอ้ก็ได้เนาะบ่แม่นคนเดี๋ยวนี้มีมือว่างใช่ไหม
อืม
อืมหายากดิ
ผมจ่ายให้ก่อนเลยแสนหนึ่งมือนี้เลยว่าซั่นป๊าดนะครับ
รถเป็นล่า
คือเขาเจ้าตั้งใจมาจ้างนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับแล้วก็เขาเจ้าเสื้อใจพร้อมละเนาะอ่า มั่นใจในการบริหารงานของผู้นำทีมงาน สาวน้อยเพชรบันไพ
อืม
ซ้ำยกทีมบริหารสาวน้อยเป็นแพงแล้วก็มีเฮียหน่อยเพิ่มมาอีกหนึ่งทัน นี่ไปอยู่สาวหน่อยลำเพื่อนโชว์
ฝากไว้น้ำแน่ อ่าสาวหน่อยลำพลโชว์วงสอง
แมนกระซ้ำยกทีมผู้บริหารนี่ไปบริหารอีกกันหนึ่งเด้
โอ้ คือเก่าเหรอครับพี่น้องครับ
ว้าย
ความมันความสื่นความอลังการด้านหน้าเวทีไฟแสงสีเสียง
แมนครับ
ฝากถึงพี่น้องผู้ที่ซอยอุปถัมภ์
นี่
คำสู้เกินหนุน
อ่า
สำหรับผู้ประสบภัยแหน่
เออ
นะเอ้ยนี่ตัวนี่แบบสำคัญเลย
มื้อนี้เฮาไปถ่ายคลิปมามื้อนี้
คือก่อนสิฮอด มือกลุ่มปิดพร้อม
แมนแมน
อ่าเฮาสิไปเปิดเฮาสิไปสรุปยอดให้พี่น้องเบิง
ครับ
เบิงอ่าประมาณ10 7 18มือเดียวกันกับช่วงที่มีกลุ่มปิด
ครับ
รับเชิญดำดงครับพี่น้องครับ นุ่นดำดง
มี
บนเวทีสาวน้อยเพชรแพง
มเฮาเล่นอยู่ไสกว่า
นี่ ศรีสะเกษ
เล่นอยู่สีเกียรติเล่นบ่
แมนครับ
ม
นุ่นดำดงบนเวทีสาวน้อยไม่แพงปะทะพ่อโจอุ๋งอิ๋งเอายังไงบอโจแล้วได้ประกาศหน้าเวทีเลยครับ
ีม อืม
หมอลำเพลินเงินล้านปะทะลิเกโอ้ยพี่น้องครับ มันเป็นตะลุ่นมองว่า นุ่นดำดงสิมาโชว์อีหยังบนเวทีหมอลำมูครับ
เออ
นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นจุดนี้ล่ะ มันสิมีความแปลกใหม่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจอย่างนะครับ
อืม
เริ่ม 15 16 17 3มื้อ345 บาท อ่าทักไปได้เงื่อนไขเดิมมันชื่อเดิมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจอ้าว
เขาเขาคุมแต่ตอนนี้ได้เลยบ่
ว้ายได้แล้วทักไปเลย
เขาเลยเห็นบ่
ทักไปเลย พี่แชมป์เฮ็ดเรียบร้อย
บ่ต้องรอเห็นบ่
แมนครับ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ
นี่ขอบพระคุณครับ
เอาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนั่นละเฮาก็สิเดินัทางไปหาพักผ่อนตัว
คร บ ครับผม สวัสดีครับ